สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมศูนย์หกสามเก้าหกสี่ห้าสองสามเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปดเก้าหนึ่งห้า ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผมเป็นข้อเหวี่ยงลูกค้าส่งมาทำนะครับผม อันนี้ก็ จัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นต่อซ้ายทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะ นี่ครับ <laughs> ข้างซ้ายทั้งหมด นะครับผมขึ้นแขนให้ใหม่ทั้งหมดเลย นะครับผมเพราะว่าลูกค้าวิ่งขาดหมดเลยแล้วตัวที่ขาดเนี่ย ส่วนมากจะวิ่งกันดีๆด้วยอย่างอย่างตัวหนึ่งมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ จี หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยบวกก็มีนะครับของลูกค้านะครับเขารักมากนะครับเขาไม่ยอมทิ้งเราไม่ยอมทำใหม่ด้วยกลัวจะไม่วิ่งเหมือนตัวเก่า <laughs> นะครับส่งมาทำกันได้นะครับผมขาดแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรา นะครับ จะจัดส่งให้แล้วนะครับเดี๋ยวอัดลูกปืนให้ด้วย นะครับแล้วก็มีลูกปืนมีเฟืองมาครบกันทุกตัวเลยนะครับอันนี้ก็สนใจส่งมาทำได้นะ เดี๋ยวให้ดูศูนย์ก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูศูนย์กัน นะครับครั้งละสามตัวแล้วกันนะครับผมอ่ะ ไปนะครับ ไปกับบัดดี้หน่อยนะครับผมนี่ อ่า ข้อเหวี่ยงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะมาอีกสามนะครับผม ตอนนี้งานข้อเหวี่ยงแน่นเลย นะครับเยอะมากนะครับ แค่ยืดวันหนึ่งก็โหหลายตัวแล้วอะ เดือนหนึ่งเป็นร้อยตัวนะครับผม แต่ว่าอย่างยืดสองมิลสามมิลเงี้ยก็ส่งมาทำได้นะวันสองวันก็เสร็จแล้ว นะครับส่งมาเช้าวันนี้ตอนเย็นเสร็จ นะครับผม ถ้ามาบ่ายๆหน่อยก็พรุ่งนี้มารับนะครับวันสองวันเสร็จแล้วนะครับผม งานเร็วนะครับช่วงนี้ ก็อ่ะนี่ครับข้อเหวี่ยงทั้งนั้นแหละนะครับในนี้ นะครับอ่ะ ดูก่อนทั้งหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผม จะได้เป็นขวัญกำลังใจนะครับในการส่งมาทำ หลายคนถามว่าต่อแล้วเหนียวกว่าเดิมไหมนะครับ ก็หลายคนเอาไปใช้ก็เหนียวกว่าเดิมนะยังไม่ขาด บางคนเอาไปใช้ก็ขาดมาก็มี นะครับก็ คือว่า พวกเนี้ยหนึ่งเลย จานไฟนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับจานไฟเบี้ยวหรือเปล่าแกว่งหรือเปล่า นะครับบางทีนะครับ ไปตอกใส่ นะครับบางทีก็จานริมจานไฟหลวมยิงน็อตไม่แน่นนะครับมันก็ดังอยู่สั่นอยู่ก็ไม่ยอมแก้ไขนะครับมันก็ดึงแขนขาด นะครับอ่าหลักๆก็คือนะครับ ตัวประคองไม่ค่อยมีกันนะครับ ตัวประคองเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่เนี่ยมันก็บางทีก็ยังช่วยได้บ้างนะ ก็คือว่าประคองช่วงนี้ใช่ไหม ปุ๊บเข้าไปนะครับอย่างน้อยเนี่ยเฟืองโซ่อยู่นี้โซ่มันดึงอยู่ข้างหน้านะครับมันก็ยังพอดึงได้ไม่ให้สั่น นะอย่างแบบ ข้อแบบดุ้งๆอยู่แล้วด้วยยืดมาไม่ค่อยตรงอะไรเงี้ยตั้งศูนย์มาไม่ค่อยตรงนะครับก็ใส่ตัวประคองก็ช่วยได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวประคองเลยเนี่ยโอกาสขาดก็มี เยอะกว่านะครับผม อ่าแต่ส่วนมากทำไปแล้วเนี่ยจะส่งฝาจานไฟมาทำตัวประคองตามกันทุกคนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูศูนย์ตัวนี้ก่อนเลย นะ นี่นะครับผมเข็มทำงานนะ เห็นไหมครับเข็มทำงานนะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเข้าอีกหน่อยก็ได้ อ่า ก็ดูศูนย์ก่อนนะครับสักหนึ่งตัว จะได้รู้ว่า มันนิ่งไหมนะครับผมนี่ อ่า เดี๋ยวขออภัย ไอตัวนี้หมุนได้ <laughs> ดันก่อน อืมนี่ดันเลย นะครับให้มันแบบว่าไงอะ นี่เลยให้มันขยับไม่ได้นะครับนี่อ่ะ โอเคอ่ะอันนี้ก็งานต่อนะ ก็ตรงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเห็นไหมครับ ดูด้วยตาเนี่ยไม่รู้เลยแต่ดูด้วยเข็มนะครับผมเนี่ยอ่ะ ก็นะครับกระดิกนิดหน่อยนะครับผมเห็นไหม ประมาณ ประมาณครึ่งครึ่งช่องอ่ะนะครับนิดเดียวนะครับผมนะนี่ นะอ่ะ ดูใหม่ครับ อ่าอันนี้ก็เห็นไหม นิดเดียวนะครับ อ่าถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม อ่านี่นะครับผมก็ ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ก่อนส่งผมก็ตั้งศูนย์ให้หมดแหละนะครับทุกตัวเลย นะครับ อ่าตัวที่สองนะครับนี่ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สองนะครับผม อ่า อ๋อเดี๋ยว ขออภัยอันนี้มันสะดุดไอ้นี่นะครับนี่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 สะดุดเขาเรียกว่าอะไรอะหมุดเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องลูกค้าไม่ได้ออกนะครับผม โอ้ไม่ใช่นี่ครับสะดุดนี่เลยลิ่ม นะขนาดสะดุดลิ่มนะเนี่ย ยังเกือบจะนิ่งเลยเห็นไหม นี่สะดุดลิ่มอยู่ฟังเสียง อ่าต้องขยายอีกครับอ่ะอันนี้ก็ตัวตัวที่สองนะครับผมเดี๋ยวขยับ หลบไอ้นี่หน่อย หลบล่องลิ่มหน่อยครับผมมันไปกระแทกกับไอ้อะไรอะ ลูกปืนที่ตั้งศูนย์นะครับผมอ่านี่ครับตัวที่สองนะครับ อ่าอันนี้ก็เห็นไหม เข็มในนิ่งเลยไม่กระดิกเลยเห็นไหม อ่าเข็มนอกก็นิดหน่อยนะครับผม แต่ดูด้วยตาเนี่ยนิ่งเลยครับผมเห็นไหม สนิทเลย นะครับผม ด้านคาร์ดก็นิ่งนะครับ ก็เอาพยายามเอาให้นิ่งที่สุดอะนะครับผม อ่าเนี่ยตัวที่สองนะครับ ก็เขาเหวี่ยงลูกค้ายืดมาแล้วนะครับตั้งมาแล้วสลักเดิมด้วยนะครับ เราเพียงแต่ต่อให้ด้านขวานะครับแต่ศูนย์ลูกค้ามาตรงหรือไม่ตรงเราก็ไม่รู้เพราะว่าลูกค้าเขาเหวี่ยงขาดมานะครับผมขาดมา เราก็ต่อให้แล้วก็ ตั้งศูนย์ให้นะครับ อ่าอันนี้ก็ตัวที่สามนะครับโอ้ยขออภัย ตัวที่สามก็ อ่ะ นี่นะครับตัวที่สาม ก็นะครับ นิดหน่อยเห็นไหมเข็มในเข็มในนิ่งเลย นะครับผมนี่นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะแค่ถูกมันก็กระดิกแล้วเนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้เบี้ยวเลยแค่โดนก็กระดิกแล้วตรงเนี้ยมันละเอียดอ่อนมากแค่โดนนิดเดียวมันก็กระดิกแล้วเห็นไหมอ่าไม่ใช่ว่ามันเบี้ยวนะเนี่ยแค่โดนแค่โดนนิดเดียวเข็มไปแล้วเห็นไหมอ่ามันค่อนข้างจะละเอียดครับ เข็มไหมเนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วดูตัวในเอานะครับผมนี่ไอตัวนอกเนี่ยแค่รถวิ่งผ่านนะสะเทือนนิดเดียว นะอ่าเนี่ยเดี๋ยวดูผมวางเหล็กแค่นิดเดียวอ่ะ อ่ะเห็นไหมผมวางเหล็กผมวางเหล็กกับพื้นเนี่ย นะครับเข็มกระดิกแล้วนะครับผมมันค่อนข้างละเอียดค่อนข้างแม่นยำนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จี้นะครับเป็นเป็นทางเลยถ้าหมุนนานกว่านี้นะครับข้อเหวี่ยงน่าจะสึกลึกเลย นะครับผมอ่าเนี่ย เห็นไหม อันนี้ถือว่าละเอียดนะครับผมถือว่า แม่นยำนะครับถือว่านิ่งมากเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับผมก็ส่งมาต่อได้นะครับผม อ่าแต่ถ้าใครนะครับ ที่เชื่อมมาเยอะๆออกห่วงมาเยอะๆเลย นะครับตั้งไม่ได้เราก็จะบอกว่าข้อเหวี่ยงนะครับต่อเราตั้งไม่ได้บางตัวอัดเข้าไปมันไม่แน่นอ่ะแต่ว่าอัดเข้าไปแล้วมันหลวมเลยนะมันหลวมเลยแบบว่า ศูนย์มันเสียหมดแล้วอ่ะแบบแบบเชื่อมมาเยอะๆเนี่ยแบบเนี้ยนะ อ่าไม่ใช่ขออภัย แบบนี้นะครับแบบตัวเนี้ยอ่าเนี่ย เนี่ยถ้าใครแบบออกมาเยอะๆแบบเนี้ยนะถ้าเกิดตั้งไม่ได้เราก็จะบอกว่าห่วงเสียครับต้องทำห่วงใหม่ครับเพราะว่าบางตัวเนี่ย เจียรอยเชื่อมออกสามารถเอาข้อเหวี่ยงออกได้เลยห่วงมันหลวมอย่างนั้นเลยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็ตัวต่อไปนะครับตัวที่สี่ นะครับวันนี้ส่งงานหกตัวเลยนะครับนี่ครับอ่าส่งพร้อมกันหมดเลยนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ นี่ครับ อ่า นี่ครับข้างคลัตช์ก็ นิ่งนะครับผม อันนี้ก็แท่นสั่นนิดนึงนะครับ อ่าดูใหม่ครับเมื่อกี้แท่นสั่นครับ นี่ครับ ก็ถือว่านะครับ นิ่งใช้ได้อยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็ตัวที่สี่นะครับผม ตัวที่สี่นะครับวันนี้ทำหกตัวเลยนะครับลูกค้าส่งแบบยี่สิบตัวนะครับผม อ่ะเราดูข้อเหวี่ยงนิ่งมาเยอะแล้วดูข้อเหวี่ยงไม่นิ่งมั่งนะอย่างตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ต่อนะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เอามาต่อ นะครับเป็นข้อเหวี่ยงที่ว่าลูกค้าส่ง ส่งมาแก้อยู่นะครับแล้วลูกค้าก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้ นะครับเนี่ยมัน เขาส่งมาให้ตั้งศูนย์แต่ยังไม่ได้ตั้งอ่ะเดี๋ยวดูข้อเหวี่ยงที่ว่าลูกค้าส่งมาตั้งศูนย์นะ เป็นยังไงนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะตัวเนี้ยนะครับส่งมาตั้งศูนย์นะครับดู อันนี้ข้อเหวี่ยงแบบ ไอ้นี่ แบบว่าข้อเหวี่ยงแบบ ไม่ตรงนะครับผมเนี่ยคือ ไม่ตรงนะครับอ่ามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะส่ายเยอะนิดนึงนะครับอ่ะมาต่อครับ ตัวนี้ก็ตัวที่ห้านะครับผมตัวที่ห้า นะครับ นี่ครับ อ่า ก็ดูนะครับ ค่อนข้างจะ นิ่งนะครับ smooth ตัวนี้ก็เหมือนกันมีริมโซนิกเห็นไหม พอวิ่งผ่านมันก็จะกระดกหน่อยนึง มันก็ตึกตึกตึกแต่อย่างเงี้ยถือว่า โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ อ่า ตัวที่ห้า อ่ะ อันนี้ตัวที่หกนะครับผม ตัวที่หกนี่ก้านใหญ่หน่อยนะ ก้านซิ่งเห็นไหม ก้านซิ่ง อืม นะครับผม นี่ อ่า ก็ กระดิกนะครับ ไม่เกินหนึ่งช่องนะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เพราะเข็มผมอะอย่างที่บอกแค่โดนมันก็กระดิกแล้วเห็นไหม เราจะไปเอาอะไรกับมันเยอะไม่ได้เลย ผมก็ใส่ดูตัวในเอา นะครับ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างจะมาตรฐานเลยนะ ไอ้เข็มตั้งตัวเนี้ยนะครับ ไอ้เกตั้งตัวเนี้ย นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ นะ ผมจะโยนในนี่ลงพื้น เดี๋ยวดูนะ แค่มันสั่นสะเทือนอะ โอ้โห เนี่ย มันก็กระดิกแล้วอะ แค่มันสั่นสะเทือนอะนะครับ เนี่ย ดูใหม่ ดูใหม่ เห็นไหมครับ เนี่ย แค่มันสั่นสะเทือนอะ เข็มมันก็กระดิกแล้วอะ คือว่าวันไหนที่รถวิ่งผ่านหน้าบ้านผมนะ ผมตั้งข้อเหวี่ยงไม่ได้เลย พอพื้นสิบล้อวิ่งผ่านอะ พื้นถนนสั่นนะ เข็มเนี่ยกระดิกทันทีเลยนะครับ เข็มมันค่อนข้างจะดีเลยตัวนี้ผมโคตรชอบเลย นะครับ เนี่ยครับ อ่า เคยใช้เข็มแบบ แข็งๆแล้วนะครับ ตั้งไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับ เพราะว่านิดๆหน่อยๆมันไม่กระดิกนะครับ แต่เนี้ยนิดๆหน่อยๆมันกระดิกมันฟ้องเลย นะครับผม เนี่ย อย่างที่บอกอะ ถูกนิดเดียวอะนะ ถูกนิดเดียวไปเลย เห็นไหม แล้วไม่ต้องพูดถึงถ้ามันเบี้ยวนะ นี่นะครับ เนี่ย มันหมุนเป็นรอบแหละ ถ้ามันเบี้ยวอ่ะ เขาเหวี่ยงอ่ะ นะครับ มันหมุนเป็นรอบอ่ะ มันไม่หมุนอยู่อย่างเงี้ยหรอกครับ แค่นิดเดียว เห็นไหม ผมชอบมากเลย เข็มตั้งศูนย์ตัวเนี้ย ทำให้งานผมนี่ แบบว่าออกมาเนียนเลยครับผม ออกมานิ่งเลยนะครับ ก็เขาเหวี่ยงซิ่งนะครับ สนใจส่งมาทำได้นะครับผม นี่แบบนี้ต่อก็รอนานนิดนึง ตั้งศูนย์นาน ถ้าข้อยืดใหม่ข้อเดิมๆมายืดก็สองวันเสร็จนะครับผม ก็ฝากติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ